และเซรั่มกู้ผิวในช่วงเวลาที่เรานอนน้อย ผิวโทรมมีความเครียดจนผิวเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ อยากจะให้ boost ผิวด้วยนี่เลยค่ะ Zelens Melatonin บี สิบสอง นะทุกคน นอนน้อยนอนดึกผิวโทรมมาจากไหน ถ้าได้ใช้น้องเขา boost ผิวนะ ผิวจะดูเหมือนแบบได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ แล้วก็ดูมีสุขภาพดีมากๆ ใช้ต่อเนื่องริ้วรอยเล็กๆ ก็ดูจางลงด้วยนะคะ ผิวโดยรวมดูดี ดูไม่โทรมดูไม่แห้งเหี่ยวเลยอะเป็นตัวที่พี่เจ้าใช้ต่อเนื่องตลอดยาวๆ อีกชิ้นที่ยกให้เป็นฮีโร่ของงานผิวเลยนะคะทุกคนก็คือของ Zelens Melatonin บี สิบสอง Overnight Repair Mask นั่นเองค่ะ ในคืนไหนที่รู้สึกว่าเรานอนน้อยต่อเนื่องยาวนานแล้วผิวเริ่มแห้งเหือด ผิวเริ่มโทรมผิวเริ่มไม่ไหวแล้ว หยิบหลอดนี้มาใช้ค่ะ ทาในตอนกลางคืนนะ พอตื่นเช้ามาเราจะรู้สึกเหมือนเป็นคนที่บำรุงผิวมาอย่างดีต่อเนื่องสม่ำเสมอและนอนเพียงพอและดื่มน้ำวันละ แปดถึงสิบ แก้วและออกกำลังกายเป็นประจำ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วใช้ต่อเนื่องแล้วผิวมีความอิ่มฟู มีความเรียบเนียน รูขุมขนที่มันเบิกบานเวลาที่เรานอนน้อยๆใช่ไหมมันก็ดูกระชับมากยิ่งขึ้น ผิวดูเปล่งปลั่งดูกระจ่างใสดูอิ่มเอิบ มันคือที่สุดของงานผิวที่ให้งานผิวที่สุขภาพดีแล้วอะ่ะ พี่เจ้าขอยกให้หลอดนี้เลยค่ะ อยากให้ได้ลองจริง ๆ